สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารเพื่อนครู นักเรียน รวมถึงบุคลากรทางการศึกษา ท่านผู้ปกครองทุกท่านครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ สภาการศึกษามีความห่วงใยทุกท่าน ซึ่งในการที่เราจะเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ที่จะถึงนี้ ผมถือว่าในปีที่ผ่านมา พวกเราทุกคนได้เรียนรู้สภาพของการบริหารของโรงเรียน สภาพการจัดการเรียนการสอน สภาพของครอบครัวของท่านผู้ปกครอง ที่รับผลกระทบจาก COVID-19 การเปิดภาคเรียนครั้งนี้ก็คงจะต้องมีเวลาอีกยาวนานที่พวกเราต้องได้รับผลกระทบจาก COVID-19 ก็คงมีปัญหาในการเรียนการสอน การเรียนรู้ของนักเรียนเช่นเดียวกัน หน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้มอบนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูแล และจัดการศึกษาให้ครอบคลุม หรือผสมผสานที่เป็นทั้ง onsite on air ออนไลน์ on demand หรือ on hand ก็ถือว่าให้เป็นไปตามบริบทของสถานศึกษา อย่างไรก็แต่ครับ การเรียนรู้นั้นเป็นการสร้างองค์ความรู้ให้กับทุกคน โดยเฉพาะผู้เรียนหรือนักเรียน แต่สิ่งสำคัญที่สุดครับวันนี้คือความปลอดภัยจากอันตราย จากโรคภัยไข้เจ็บ จากโรคระบาด COVID-19 ในครั้งนี้ รัฐบาลมีความห่วงใยได้เร่งในการที่จะให้มีการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมกับประชาชนทุกคน กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการขอวัคซีนเพื่อฉีดให้กับบุคลากรให้ครบทุกคนโดยเร็ว ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และผู้บริหารในกระทรวงศึกษาธิการทุกคนมีความห่วงใยครับในนามของสภาการศึกษา ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน โดยเฉพาะนักการศึกษา นักวิชาการ บุคลากรทั่วไป ประชาชน นักเรียน ครูบาอาจารย์ ผู้ปกครองที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา มีกำลัง มีความสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จับมือกันเดิน เพื่อช่วยให้การศึกษาไทยนั้น ในช่วงวิกฤตนี้ ขอให้ทุกท่านนั้นจงปลอดภัยการติดเชื้อโรค COVID-19 ไม่เฉพาะท่านเท่านั้น ขอให้ครอบครัวท่านปลอดภัยด้วยเช่นกันครับ สวัสดีครับ